เตรียมไลฟ์สดค่ะ เตรียมไลฟ์สดนะ
ดึงสดนะ ดึงสดนะ ดึงสด นี่แต่เก่ามันเป็นแบบนั้นแหละ
ปิดเลยอันนี้นะ เก็บไม่ได้
เออ ต่อ
ครับ พี่น้องที่เคารพนะครับ ท่านไหนที่บูชาเทียน 108 นะครับ ก็ขอให้ขึ้นมาจุดเลยนะครับ ขอเชิญครับ ท่านที่บูชาไว้นะครับ ก็ขึ้นมาจุดได้เลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางท่านสมานเกษี ปลัดอาวุโสอำเภอธาตุพนมนะครับ ท่านนายกสวัสดิ์ลำทอง กำลังจุดเทียน จุดเทียนวิปัสสีนะครับ ท่านกำนันสงคราม ท่านผู้มีเกียรติท่านรองนะครับ ท่านเลขานายก ท่านรองนายก ท่านสมมิตรนะครับ จุดได้นะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ เชิญท่านที่บูชาไว้นะครับ เทียน 108 นะครับ ก็เชิญเลยครับ ขึ้นจุดได้เลย ซึ่งลำดับต่อไปก็จะได้มอบนะครับ เจ้าหมวดพิธีบวงสรวงต่อไปนะครับ โดยท่านพระอาจารย์สายัณ สัญญโตในลำดับต่อไปครับ ครับ นิมนต์ครับ